thaimarketing สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการเพิ่มฟอลใน TikTok รูปนี้คือรูปก่อนที่เราทำการเพิ่มฟอลครับ และรูปนี้คือรูปหลังจากเพิ่มฟอลเสร็จแล้วทำยังไงไปดูกันเลยครับ อันดับแรกแอดไลน์มาที่ แอดมีหนึ่งหนึ่งสองสามนะครับ ก็จะพบกับร้าน thaimarketing หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการทักทายแอดมินครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลยครับว่าต้องการอะไร ซึ่งวันนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มฟอลใน TikTok ครับ และแอดมินก็จะส่งเลขที่บัญชีให้เราครับ หลังจากนั้นให้เราทำการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยครับ และรอรับยอดฟอลได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะมียอดฟอลที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียวเอง ทำง่ายสะดวกรวดเร็วใช้ระยะเวลาไม่นาน และมีรีวิวน่ารักน่ารักจากลูกค้าด้วยครับ ถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอดมีหนึ่งหนึ่งสองสาม ได้เลยครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ